ทุกคน เหนื่อยมาก จะถึงยอดแล้ว เป็นกำลังใจหน่อยทุกคนดูพี่เบลดิโคตรแข็งแรงอ่ะเดินไม่เหนื่อยเลยอ่ะอุ้มลูกไปด้วยนะนะน้องปันปันก็น่าประมาณหกกิโลอ่ะสุดยอดว่ะ ชั่วโมงนี้นะคะทุกคนไม่มีใครที่จะปฏิเสธเลยค่ะว่าไม่มีเกมไหนนะคะจะแรงเท่ากับเกม Bitcoin ตอนนี้เลยนะคะทุกคน แล้วค่ากราฟเงินแล้วค่ากราฟเงินนะทุกคนเป็นไปตามจริงของกราฟตลาดปัจจุบันเลยรู้เรื่องภายในสามสิบวินาทีเองวิธีการเล่นก็แสนง่ายง่ายค่ะก็แค่เราเลือกจุดที่กราฟวิ่งใช่ไหมคะแล้วก็รออีกแค่สามสิบวินาทีทีเนี้ยเราก็มาดูว่า Bitcoin เนี่ยจะสูงหรือต่ำจากจุดที่เราเลือกถ้าเราเลือกถูกนะคะแค่เนี้ยก็ชนะแล้วได้เงินเห็นเห็นเล่นก็ง่ายได้เงินก็ง่ายบอกเลยว่าไม่มีเกมไหนนะคะฮอตฮิตเท่ากับเกม Bitcoin นะตอนนี้แล้วเพียงแค่ทุกคนนะคะ add ไปที่ แอท เอ็ม เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้า ค่ะทุกคนบอกได้เลยว่าที่เว็บนี้นะคะฮอตฮิตแล้วก็เป็นเว็บเดียวที่มีเกม Bitcoin ณตอนนี้ ค่ะทุกคน ตอนนี้นะ เหนื่อยตอนนี้พี่ใบกำลังจะเดินขึ้นภูชี้ฟ้าค่ะโอ้ยเหนื่อยมากค่ะทุกคน โอ้ยทางมาลาดชัน มากเราจะไปไปชิด เราจะไปไปพิชิต ยอดเขา สุดยอด พี่เบลสุดยอดมากนะทุกคนเขาอุ้มลูกขึ้นไปด้วยนะคะนู่นเดี๋ยวพี่ไป ถ่ายดูทุกคนดูพี่เบลดิโคตรแข็งแรงอ่ะเดินไม่เหนื่อยเลยอ่ะอุ้มลูกไปด้วยนะนะน้องปันปันก็น่าประมาณหกกิโลอ่ะสุดยอดว่ะมีองครักษ์มาด้วยไอ้ไบร์ท มันดูแบบไม่เหนื่อยเลยโอ้ยทุกคนผ่านมาสักพักนี่ยังไม่ถึงเลยอ่ะโอ้ยเหนื่อย
ครึ่งทางแล้วครับ
แค่ครึ่งทางเองอ่ะเหนื่อยมากโอ้ยเหนื่อย
แน่นอนแน่นอนยังขึ้นได้
ขนาดพี่เบลต้องพักบ้าง
นี่แหละครับ
หมอกลงว่ะ
มาถึงครึ่งทางแล้วครับพักครึ่งทาง เริ่มปะทะลมเย็นละ
นี่แค่ครึ่งทางเองเหรอ
ทางดิสี่ร้อย
โอ้แตงห่มหนาๆเลย
ปันปันมาครึ่งทางแล้ว ทั้งหมาทั้งคนมาหมดเลย
ปันปันเดินไหมลูก
ต้องถึงอก
ข้างบนนี้จะ
ถึงอก อกสำคัญสุด
ต้นสนก็จะ
ห่มอก แต่ความเย็นแบบนี้ ความเย็นแบบนี้ธรรมดาของปันปันแต่น้ำค้างแค่นั้นเลยมันโดนน้ำค้าง
เออ นู่นน่ะเห็นไหม หินตรงนั้นไหม นั่นน่ะนั่นน่ะ
ที่เราจะไปเหรอ
อ่าฮะ
เฮ้ย
ครับ
อย่าอู้ครับลุงลุงป้าป้าทั้งหลาย
โอเค ไปได้เลย Let's go
เนาะ ยังมีตามมาอีก
หินตรงนั้นน่ะ เป็นจุดหมายปลายทาง
สวยจ้าจ๋า
นี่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  ลูกของพระอินทร์อ่ะ นี่
อ๋อกะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยพ่อแตะมาแล้วพ่อคนนึกว่าไม่ใช่
มันจะเป็นยังไงอ่ะ
เอากะ
เออ
อ๋อรู้จักบ้านผมมีอยู่
แล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะ
อ๋อ
เขาเรียกว่าดราก้อนบอล
อ่าฮะดราก้อนบอล
บ้านผม
ใช่ไหม
บ้านไอ้ไอ้นนท์น่าจะมีเหมือนกัน
ไอ้ปลายาง อ่า
เยอะแยะเลยพี่ผมเจอบ่อย
คนเหนือเขาเรียกอะไร ลูกหนังกระติกนะครับพระอินทร์
แต่ไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้จัก
เอาเอาเอาจ๋าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาไอ้จ๋า
มันก็กัดตัวเอง จ๋ายา
ไอ้จ๋านะ นี่ฮานี่ แล้วมันตัวมันจริงๆมันจะเป็นยังไงเมื่อไหร่มันจะคายอ่ะ
เมื่อกี้มันเดินอยู่อ่ะพ่อแตะมันนิดเดียวมันม้วนเลย
เอา
ไม่มี
แล้วมันจะคายตอนไหนอ่ะ
ก็เดี๋ยวพักสักพักมันก็คลาย
ถ้าไม่มีคนนะพี่เดี๋ยวมันก็ปล่อยก็เดินต่อ
เออเดี๋ยวมันก็ปล่อยเดี๋ยวมันก็คลายเดิน มันเป็นตระกูลกับไอ้ไอ้นั่นอ่ะมันอะไรวะกิ้งกือเออ
กิ้งกือ
คล้ายๆกัน แต่แต่นี่มีหน้าที่เดินอย่างเดียวพี่ไม่ทำร้ายใคร
เดี๋ยวมันนะมันดิ้นดิ้นละดิ้นละ
ฮะ จริงเหรอ
แล้วมีนมเหรอไม่มี
มีลูกนมจากเต้านี่เลย
โอ้
เนี่ย
เออ เพราะพวกนี้มัน
ได้บรรยากาศ
เพราะพวกนี้มาอาศัย เย็นๆอยู่
Two hours later.
ทุกคนมันเหนื่อยจริงนะ ทุกคนฟังเสียงที่ป้าหายใจมันเหนื่อยมาก ทางก็ชัน สวยมาก สวย ทุกคน สวยมากลุยไปลุยไปมีคนรักตา แล้วพาตัวปันปันมาพี่ปายก็ต้องมาพิชิต ตามหาน้องปันปัน พี่ปายก็เลยต้องสู้ค่ะ สู้ถึงยอดดอย
โอ้ตรงนี้คือสวยจัด
ทุกคนดู โคตรสวยอะ
ไป
อยากให้หมอกมันรับเราได้อะ
ใช่แล้วมันจะลงไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ทุกคน เหนื่อยมาก จะถึงยอดแล้ว ให้กำลังใจหน่อย โอ้ใช่ไหม ไม่ดูทาง เดี๋ยวลื่น คือแบบบนนี้ไม่มีใครเลยนะ
คือที่ไม่ใส่แมสนี่ไม่ใช่อะไรนะหนึ่งหายใจไม่ออกสองไม่มีคนนะครับ
เออ ใช่เพราะว่าเราขึ้นมาในที่สูง ไม่มีคนมีแต่เรากันเองนี่
มีแต่พวกผมเลยอ่ะคือพื้นที่ส่วนตัวเลยอ่ะ
ใช่ อากาศแบบนี้คือไปสบายสำหรับปันปัน
ตัวเอง ตัวเองภูชี้ฟ้าตัวเองขึ้นมาครั้งแรกในชีวิตเนี่ยอายุเท่าไหร่
โอ้ตอนนั้นเท่าไหร่อ่ะสามสิบห้ามั้ง
อ่ะอันเนี้ยสองเดือน
สองเดือน เออ
สุดละ
โอ้ยเจง ไอไอนี่เหรอเขายังไอเลย
อืมไม่ไอหรอก
มันไอนี่เด็กอะไรปากเด็ก
ไม่เลยหรอก
อืมปันปันยิ้มอ่ะ
โอ้ยปันปันตัวร้อนเนี่ย
ฮะ
ไม่มันก็ปกติแต่ว่ามันก็ไม่ไม่ได้ตัวเย็นน่ะ
โอ้ตัว ชอบไหมลูก
ชอบไหมลูก
ใส่หมวกดีๆ หันให้มันดีๆ
ลูกฟ้า
ดูยังมีมาอีกนะคะยังไม่ถึง
จะพวกเราหมดเลย
อืมมันเป็นลูกแม่
มันเลียแต่แต่น้ำยังไม่ลงเลยอ่ะ
ทุกคนดูดิ สวยมากเลย หมอกเริ่มหายละ โอ้ยเหมือนเราได้อยู่บนสวรรค์ อันนี้สวรรค์เป็นแบบนี้
ปันปันหยุดนี้
มันยังเปิดนมให้ลูกดูดดิล่ะ
พี่ดูฝั่งนี้เดี๋ยวเหมือนเหมือนไม่ใช่ของจริงอ่ะ
เปิดนมให้ลูกดูด
เป็นปั๊บเลยนะ
เออเหงื่อแตกนะ
ลืมชงนมมาว่ะ
เอ้ยให้กินนมบนนี้แหละบรรยากาศดี
<laughs> เปลี่ยน feel ไหม
ทุกคนก็เดี๋ยว
จะรอเหมือนเป็นลูก
เหมือนดูเหมือนเออ
เดี๋ยวพี่ปายนะคะจะพาน้องปันปันเปลี่ยนบรรยากาศในการกินนม มากินนมใน ที่สูงที่สุดนะคะภูชีฟ้าไปปันปันเดี๋ยวแม่พาลูกไปกินนม
ดีๆนะพี่บิน
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็น้องปันปันนะคะ ก็ได้มาเปลี่ยนบรรยากาศในการกินนมที่ภูชี้ฟ้าโอ้โหมากินนมที่สูงมาก แล้วบรรยากาศดีมากค่ะ บอกได้เลยว่าเป็นบรรยากาศการกินนมที่ perfect ที่สุดนะคะ ทุกคน เป็นไงเป็นไง บรรยากาศในการกินนมของน้องปันปัน สุดยอดค่ะ เป็นไงคะ เดี๋ยวเนี่ยถ้าถ้าปันปันได้ดูนะคะ ตอนโตก็น่าจะภูมิใจนะคะ ว่าแม่เนี่ยพิชิตยอดดอยนะคะ มาพาน้องปันปันมากินนมที่ภูชีฟ้า <laughs> เพื่ออะไรอะ <laughs> สูงแล้วก็เหนื่อยมากนะคะ โอเคค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ พี่ฝาพี่พี่ปายอ่ะพี่ปายก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่ปายด้วย บอกเลยว่าคุ้มค่ะ มาที่เนี่ยคุ้มแน่นอน โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning.